Moment หวานๆเยอะมากเลยเรากับธันวายังไงคะ
อืม เป็นรูปเก่าค่ะเป็นรูปเก่า
เออ
ใช่เหรอ
หรอไม่น่าใช
ใช่เหรอ
่
รูปก็จริงก็คือล่าสุดก็คือที่เราไปเที่ยวด้วยกันก็คือที่ภูเก็ตแค่นั้นเองค่ะจริงๆก็ไม่เชิงไปเที่ยวหรอกเหมือนไปทำ
เออ
retreat มากกว่าไปแบบดีท็อกร่างกาย
อืม
ดีท็อกจิตใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก่อนกลับมา
เออ
เป็นอะไรเป็นคู่รักอนาล็อกเหรอคู่รักอนาล็อกเหรอรุ่นเก่า
ทำงาน เออใช่ใช่
เออ
อย่างก่อนหน้านี้เหมือนจะไม่ค่อยมีเวลาเจอกัน
เออ
แต่ว่าช่วงนี้กลับเจอกันมากขึ้น
อืม
มีเวลาเจอกันบ้างค่ะอะไรเงี้ยตอนนี้มีเวลาเดี๋ยวพอหลังจากเนี้ยน่าจะไม่มีเวลาคือจริงๆอ่ะที่กินเคยบอกว่าธันวาเขาก็จะมาที่บ้านกินอยู่แล้วจะมาทำกับข้าวมาเล่นกับลูกชายเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเจอกันแบบนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออ อืม อืม เออจริงๆพอมีเวลาได้ไปเที่ยวด้วยกันมันได้เติมเต็มความรู้สึกความหวานๆเยอะเพิ่มขึ้นไหม
ใช่ก็ได้เติมเต็มช่องว่างค่ะก็ทะเลาะกันดีอยู่
เออ
ทำไมเวลาอยู่ด้วยกันบ้าง
ช่องว่างตรงนั้นแหละคือทะเลาะกันใส่เข้าไปใส่เข้าไปอะไรอย่าง
ที่จริงมันยังทะเลาะกันอยู่อีกเหรอ
เอ
เงี้ย
มันยังทะเลาะกันมันยังทะเลาะกันอีกเหรอ
อ
ก็ยังมีค่ะแต่มันก็เป็นอะไรที่แบบว่าขำๆอ่ะเออแล้วก็มีแบบคุยกันทะเลาะกันบ้างความเห็นไม่ตรงกันบ้างอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายมันก็ลงตัวกันตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ เออ
แต่ส่วนใหญ่คือที่ทะเลาะไม่ใช่เรื่องใหญ่ใช่ไหมเป็นเรื่องแบบ
เออ ไม่ใช่ค่ะเรื่องไม่แบบไม่ปิดไฟเปิดไฟ
เรื่องอะไรอย่างเช่น
ฮะ
อะไรอย่างเงี้ยล้อเล่นล้อเล่นประมาณนั้นอะเรื่องไม่ได้ใหญ่โตอะไร <laughs> เอาจริงๆเนาะ
อ่า
เออ
เรื่องแค่นี้มันก็เป็นเรื่องได้เนาะเออเอออะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ อ่ะแต่ในทริปเองก็แบบมีรูปเยอะแยะเหมือนกันชุดว่าย
ใช่ใช่
น้ำอันนี้แบบยังไงคะ
ใช่ค่ะก็คือเหมือนแบบนานๆกินจะได้ไปต่างจังหวัดอะค่ะแล้วก็เหมือนแบบนานๆจะได้แบบเราใส่ชุดบ้างอะไรบ้างเงี้ยไม่ค่อยได้ใส่อะไรเงี้ยก็พอใส่ไปก็ไปถ่ายก็เลยชวนเขาไปถ่ายด้วยจะได้
อืม เออ เออ อ่า
มีรูปลง IG อัปเดต status อัปเดตนู่นนั่นนี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขา
เออ
เหมือนอยาก
ห่วงมะเขาห่วงมะกับชุดว่ายน้ำเรา
อะ ไม่นะเขาก็แซวอยู่นั่นนะเขาก็ไม่ได้อะไรนะเรียกให้กินกลับอย่างเดียวเลยอะเพราะเหอะร้อนอะไรเงี้ยนี่คืออยากถ่ายไงนี่คือสู้ไงสู้แดดสุดๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ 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 เขาไม่อยากให้เราถ่ายหรือเปล่าเพราะว่าเขาอยากให้เรากลับแล้วเลย
ไม่น่านะ
กลัวแฟนโป๊
<laughs> ไม่น่านะแต่พอกินไปถ่ายตรงทะเลใช่ไหมเขาก็คือเหมือนแบบเขาไม่ได้เล่นทะเลมานานนางกินก็ถ่ายรูปของนางนางก็ลงไปเล่นทะเลแล้วนางก็ติดเป็นเด็กไปเลยนางก็โอ้ดีใจแล้วนางก็ลงไปเล่นทะเลจ้ะเล่นคนเดียว
ไม่น่า เล่น เล่นคนเดียวเหรอ
อ่ะแล้วใครถ่ายให้เราอ่ะ
จริงๆพี่จูมีพี่ช่วยไปด้วยเออนางก็ลงไปเล่นกินก็บอกเอาดูสิโหเป็นเด็กเล่นเล่นแบบสนุกมากนางบอกว่านางแบบคิดถึง
อ๋อ เออ
moment ตอนเด็กๆอะไรเงี้ยปากับคุณพ่อคุณแม่ได้มาเที่ยวทะเลอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
แต่ไม่อยากเล่นกับเราอยากเล่นคนเดียว
เออ
หนูก็คือไม่อยากเล่นไงคืออยากถ่ายรูปอย่างเดียวคือต้องสวยใช่เราต้องสวยอันนั้นอยากเล่นใช่ใช่
อยากถ่ายรูปอันนู้นอยากเล่นเออ เออก็ balance กันได้อยู่
balance กันได้อยู่ก็สนุกดี
เออแต่อย่างบิกินี่คือขนไปหลายชุดเหมือนกันนะคะที่โพสต์ลง
ก็จากที่เห็น
เออ
<laughs> ใช่ใช่จริงๆก็ไปแบบ7 วันค่ะ
อืม
ไปหลายวันก็ขนไปถ่ายรูปด้วยอะไรอย่างงี้
เจ็ดชุดเลยไหม
มากกว่า7
โอ้
ล้อเล่นล้อเล่น
โอ้
ล้อเล่นล้อเล่นประมาณ
แต่เยอะมากแต่เยอะมาก
นั้นจริงๆจริงๆไม่เยอะค่ะมันแค่สี่ห้าชุดแล้วก็สลับกันแค่นั้นเอง
อ่า
เรียกว่าพอมีเวลาก็อยากจะไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่ถ้าเกิดถ้าเห็นในไอจีกินอะกินจะไม่ค่อยเหมือนแบบมีรูปไปทะเลสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยจะทำแต่งานแล้วก็แบบว่ามีแต่รูปที่งานเลยอะค่ะก็เลยอยากให้เห็นแบบรูปไลฟ์สไตล์ของตัวเองบ้างอะไรเงี้ย
พอทำงาน
อย่างเวลาเลือกชุดว่ายน้ำพี่ขอย้อนก่อนเราต้องเลือกยังไงให้เหมาะกับเราอ่ะเพราะบางคน
อ๋อใครให้ก็เอาค่ะอะไรเงี้ยค่ะ
เราเป็นนางเอกกิน
อ๋อเหรอคะอ๋อ
<laughs> เราต้องมันต้องมีเส้น
เออ
อ๋อโอเคก็ <laughs> ก็ต้องให้เข้ากับรูปร่างเราด้วยใส่แล้วมันก็ต้องดูแบบไม่โป๊มากเกินไปไม่น่าเกลียดมากเกินไปอะไรเงี้ยก็อาจจะโชว์นิดๆหน่อยๆแต่ก็คือแบบกินก็ไม่มีอะไรให้โชว์อยู่แล้วอ่ะหมายถึงว่าพูดจริงๆกินก็ไม่ได้มีอะไรที่มันแบบใส่แล้วมันจะดูแบบโอ้โหแบบว่าผิวอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ต้อง
เออ เออ
save ตัวเราเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่อย่างพอหลายคนคาดหวังว่าคำว่าชุดว่ายน้ำมันก็จะต้องมีความเซ็กซี่มีความอะไรอย่างนี้เรามีความเครียดตรงนี้ไหม
ไม่นะคะแค่รู้สึกว่าไม่อยากให้ออกมาแบบโป๊มากเกินไปไม่เหมาะสมมากเกินไปอะไรเงี้ยค่ะอยากให้มันดูพอดีพอดีแบบงามพอดีพอดีดูแบบแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ได้แบบว่าตั้งใจว่าต้องโชว์ว่าผิวต้องเห็นต้องอะไรไม่อย่างนั้น
เออ
คือถ้าเป็นแบบชุดว่ายน้ำแบบคัดสูงๆอะไรอย่างงี้ก็ไม่เอาเลย
โอ้ไม่กล้าเหมือนกันค่ะ
แต่เขาไม่ห่วงใช่ไหม
ได้เท่านั้น ไม่นะคะกินก็ถ่ายรูปนี้กินถ่ายตรงมุมนี้เสร็จกินมาเปลี่ยนชุดว่ายน้ำเป็นอีกอันนึงเขาก็รอกินได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่
แต่รูปที่ลงคือต้องถามหรือว่าอยากลงก็
อะไรนะคะ
ต้องขออนุญาตก่อน
เวลาลงต้องถาม
ต้องให้เขาสแกนไหม
ไม่ค่ะไม่เลยค่ะ
ลงเลย
ต่อให้เขามาบอกว่าชุดน้ำเด็กกินก็ไม่จ้ะจะใส่
อ่ะถามจริงๆเออเออ
เออ <laughs> เลิศ
เออถามจริงๆเขาไปกับเราปะเนี่ย ดูเหมือนไปคนละทริปเลย
ตอนเล่นน้ำอยู่ตอนเล่นน้ำอยู่
แสดงไม่
ก็คือถ่ายรูปอยู่นางก็ไปนั่งกินกาแฟไง
แสดงว่าในมุมที่เราบอกว่าเอ้ยถ้าเราอยากจะลงเราลงเลยถ้าเขาอนุญาตหรือไม่อนุญาตก็คือได้อันนี้ก็คือ
ใช่ได้ไม่ได้คือต้องได้
อ่
ใช่
ไอ้ใหญ่
า ไม่เธอไม่มีสิทธิ์ถึงฉัน
ไม่ไม่ไม่
แล้วเขางอนไหมว่าเราไม่ฟังอ่ะ
ไม่นะคะก็ไม่อะก็ไม่นะเขาก็เหมือนเข้าใจงานที่เราทำด้วยแหละว่าจริงๆเราถ่ายเพื่อเราลงรูปนะคนจะได้เห็นคนจะได้แบบเราจะได้อัปเดตชีวิตเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างวันนี้ความรักมันยาวนานมันมีความเป็นเพื่อนกับความเป็นแฟนประมาณไหน
เป็นเพื่อนตกลง <laughs>
โอ้โห
จะเรียกว่าอะไรดีอ่ะ ถ้าเรากินคงไม่ได้ไปแบบว่า ไปโฟกัสเรื่องแบบว่าต้องสถานะอะไรอย่างเงี้ยกินรู้สึกว่าวันนี้เราก็มีความรักให้กันและกันอยู่มันก็จะมีช่วงที่แบบว่าเอ้ยเราความคิดเห็นไม่ตรงกันก็มีบ้างแล้วก็มีช่วงที่เราแบบว่าอยากจะกลับมาแก้ไขอยากจะกลับมาแบบเอ้ยไม่อยากทะเลาะกันแล้วเราควรจะมีความสุขกันดีไหมพอมันเริ่มอายุมากขึ้นเรารู้สึกว่าเราอยากหาความสุขจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เรื่องทะเลาะก็เลยเหมือนอะไรที่แบบทะเลาะกันแป๊บนึงอีกแป๊บเราก็มาแก้ปัญหากันใช้เหตุและผลคุยกันมันเร็วมากมันแก้ไขกันเร็วมากอย่างเงี้ยด้วยความที่เราโตวุฒิภาวะก็โตมากขึ้นเลยค่ะก็เลยแบบ ก็เป็นเรื่องปกติทะเลาะกันบ้างนู่นกันนี่กันบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลับมาเป็นปกติ
อันนี้คือวิธีที่รักษาให้มันยืดยาว
ยืดเยื้อยืดยาว
ใช่เราเอาความสุขเป็นหลักอะไรเงี้ยค่ะเขามีความสุขตรงนี้กินมีความสุขตรงนี้เราก็มาหาจุดตรงกลางกันอะไรเงี้ยถ้ามันไม่ได้ก็อาจจะแบบอ่ะแป๊บหนึ่งเรา
แยกก่อน
ห่างกันแป๊บหนึ่งแล้วลองไปคิดทบทวนเรื่องของกันและกันก่อนแล้วค่อยกลับมาให้มันแบบเบาๆไม่ร้อนอ่ะให้มันเย็นๆก็ค่อยมาคุยกันอะไรเงี้ยค่ะ
แต่เรียกว่าเวลาที่เราใช้ร่วมกันยังมีความสุขอยู่ใช่ไหม
มีความสุขนะคะก็หลายๆอย่างที่แบบกินมีปัญหาหรือกินรู้สึกว่ามันค้างคาใจกินก็จะปรึกษาเขาเขาก็ให้คำปรึกษาให้ดีหรือเขารู้สึกว่าเขาค้างคาใจเรื่องนี้เขารู้สึกว่าทำไมมันไปไม่ถึงตรงนี้สักทีอะไรเงี้ยก็จะปรึกษาเราเราก็จะมีทางออกให้ก็แปลกดีที่แบบว่าพอคุยกันมันก็มีทางออกให้กันและกันเนาะอะไรเงี้ย
มันใกล้ถึงจุดจะเลื่อนขั้นกันหรือยัง
ไม่กล้าถามเลยเรื่องแต่งงานเพราะถามหลายครั้งเมื่อกี้
เออไม่ถามเออถามเรื่องอะไรก็ถามอีก
ถามหลายครั้งก็ตอบเท่าเดิมเอออะตอบใหม่ตอบอีก
ใช่ถูกต้องรู้ได้ไงใช่คำตอบ
ตอบไหมตอบอีกที
ตอบอีกตอบ
ก็คือยังค่ะทุกคน
ตอบอีกที ไม่
<laughs> คำตอบก็คือยังค่ะยัง
เอา
เออ
ค่ะ
เอาเทปต่อมาออก
มีการ create คำถามคำตอบใหม่นะ
อ่าที่เออ
เออมันมีอะไร
จากคำถามที่พี่จะถามในเรื่องแต่งงานเนี่ย
เออที่
เออมันได้มีอะไรอัปเดต
ที่
พี่
ไหม
คำถาม
ก็กระอักกระอ่วนในการถาม
ต้องที่คำตอบใหม่แล้วละกิน
<laughs>
คิดไม่ออกอ่ะเออแล้วกินรู้สึกว่าก็นะตอนนี้กินยังสนุกกับงาน
จริงจริง จริง เออ
กินมีละครหลายๆอย่างเข้ามาโปรเจกต์หลายๆอย่างที่รู้สึกว่าอยากทำได้อย่างเต็มที่กับมันมากๆอย่างเงี้ยค่ะตัวธันวาเองก็เหมือนกันอะไรเงี้ยเขาก็ยังอยู่ทางอีกช่องของเขานึงซึ่งเขาก็มีงานเข้ามาเยอะเหมือนกันเงี้ย
เออ
ไม่อยากให้ เราต้องมาตกลงอะไรกันเราต้องมาทำเรื่องตรงนี้แล้วทำให้เราแบบเป๋ไปจากเรื่องงานของเราอยากให้โฟกัสเรื่องงานเยอะๆเออใช่
แสดงว่าก็คิดว่าตอนนี้คือเรากำลังรุ่งอยู่ในเรื่องงานงานรุ่งอยู่
ถึงไม่รุ่งก็คิดว่ารุ่งแล้วกันค่ะ <laughs> คือก็อยากแบบอยากตั้งใจอยากคือที่กินพูดอย่างเพราะว่ากินอยากตั้งใจทำทุกงานออกมาให้มีคุณภาพให้ดีที่สุดแล้วก็ไม่อยากแบบ
เออดีดี
เหมือนพอมันมีเรื่องราวทำให้เราแบบอาจจะไปคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ทำให้เราไม่ได้โฟกัสตรงนี้เยอะเท่าไหร่อยากจะทำตรงนี้ให้เต็มที่ธันวาเองก็เหมือนกันเขาก็อยากทำตรงนั้นให้เต็มที่เหมือนกัน
ไม่อยากให้เผลอ
แต่จริงเรื่องการแต่งงานมันยังมีอยู่ในหัวใช่ไหม
จริงๆมันก็ไม่ได้มีอะค่ะ
หรอก็คือเอาจริงๆคืออยู่ด้วยกันได้เป็น
<laughs> อืมใช่ก็ยังไม่ได้
best part แบบนี้ไปเลย
ใช่ก็ยังไม่ได้คิดเลยค่ะคงกินก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะกินไม่รู้นะวันหนึ่งในอนาคตกินอาจจะแบบกินงานน้อยลงแล้วหรือกินรับละครน้อยลงหรือกินหันตัวไปทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเริ่มมองเรื่องครอบครัวมากขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยกินก็ไม่รู้นะวันนี้กินยังแบบมีครอบครัวกินยังมีคุณแม่ยังมีน้องมีภาระที่ยังต้องรับผิดชอบอยู่มันมีหลายอย่างที่เราจะต้องแบกอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยยังไม่ได้โฟกัสว่าจะต้องมีครอบครัวหรือไม่มีครอบครัวนะ
ใช่ ใช่ใช่คือมันก็หลายอย่างถ้าเกิดแบบเราเลือกที่จะแบบลงหลักปักฐานกับใครสักคนเราไม่อยากเอาภาระหนี้สินของเราโยนมาให้เขาด้วยเรารู้สึกว่าเราอยากจะ ให้มันสะอาดให้มันเคลียร์ให้ครบจบอะไรเงี้ยค่ะแล้วมันจะได้มีความสุขไม่ต้องมามีความทุกข์ตอนหลังจากที่แบบว่าเราเข้าเรือนหอแล้วอะไรเงี้ยมันไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
เคลียร์ให้หมดก่อน